สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
รีวิวขนมครับ
โอ้ขนมขนมญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ขนมญี่ปุ่นอาป๊อปฝากมาให้ใช่ไหมครับ
โอ้
มีขนมอะไรมั่งเราเราเราดูซิมีขนมอะไรมั่ง
พี่จ๋าขนมอันนี้
อันนี้เหรออันนี้ก่อนได้ไหมเนาะ
ขนมอะไรครับ
อันนี้
อันนี้เหรอ งั้นต้องเป่ายิงฉุบกันแล้วแหละ ถ้าตกลงกันไม่ได้แม่ว่าเออดีไหมอ่ะยาวยิงยาว
เรา จะบ้าเปล่า
ยิง โอ้พี่เคชนะพี่ยิงก่อ
ใครชนะ <laughs>
น
อ้าวเริ่มเลยแกะเลยลูกแกะเลยมันเป็นขนมอะไรมั่ง
จะเอาอันนี้
ได้เดี๋ยวอันนี้เป็นอันถัดไป
ช็อกโกแลต
เดี๋ยวแม่แกะให้มากินอันนี้ก่อนเป็นยังไงนะ มาชิมดูสิ ต้องลองต้องลอง รสชาติเป็นยังไงเนาะ
อ้าวคนหนึ่งแอบกินแล้วนะ
จะจะอันนี้
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวแกะอันนี้เนาะ
ต้องต้องดองดองเพื่ออะไรอ่ะ
ทำไมน้องไม่ชอบกินอ่ะ
เฮ้ย
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดองดองดอง
อ้าวขอน้องอาแกะเลยไม่จ๋าแกะพาน้องอาทำเลย
อ่ะอันนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะแกะกันเทียนแม่เดี๋ยวแม่ขอดูก่อนนะมันเป็นยังไงนะ
พี่ทีเคกินไม่สนใจอะไรเลย
ถ้าให้ให้ดูอ่ะ มันน่าจะเป็นเป็นเยลลี่นะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะ
นั่งลงดีๆสิลูกน้องเคพี่เคนั่งลงนั่งลงกินดีๆเลยครับลูกเต็มที่เลยครับ
อุ้ยมันมี
กินเลยโอ้โห
แม่จับก่อนว่ามันต้องทำยังไงบ้าง อืม
เรามากินขนมรีวิว
<laughs> ขนมรีวิวพี่เคกินไม่พูดไม่จาเลยเนี่ย
ดีกา
อร่อยไหมครับพี่เค
ดี
โอ้โหไม่มีอะไรมั่งป้าปากขอดูหน่อยสิ
ก
ข้างในมันมีอะไรมั่งขนมอะไรเนี่ย
มันต้องใส่น้ำด้วย
โอ้ช็อกโกแลตไหนดูปากดิ <laughs> ขนมญี่ปุ่นเหรอทีเค
ไอ้ไม่ใช่ขนมญี่ปุ่นนะอันนี้ขนมประเทศไทย
เหรอ <laughs> ทีเคเคยกินเลยเหรอขนมเนี่ยลูก
ใช่
อืม
มันมันกินอะไร
มันต้องมาลองก่อนว่าทำยังไง
มันมันกินอะไร มาดองดองดอง
เขาให้ใส่น้ำลงไปด้วยนะมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงเนี่ยตรงเนี้ย
ดอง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  ดองดองดอง
เขาให้ใส่น้ำใส่ตรงนี้ใช่ไหม เขาให้เอานี้มาตวง
ดอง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 
มันแปลกๆเนาะ อันนี้ ไม่เคยเห็น
มันกินได้หรือเปล่าเนี่ย
มันจะกินไม่ได้ มันกินได้แน่ใช่ไหม
อันนี้กินตรงนี้
แม่จ๋าไม่ค่อยมั่นใจเลย มันดูมันฟอง มันเป็นฟองๆด้วยอ่ะพ่อดูนี่
อืม
อันนี้เหมือนเขาจะต้องให้ใช้ชุบอ่ะ อันนี้น่าจะทีหลังอ่ะ ไอ้สีเหลืองๆน่ะ
เสียงมานี่เหมือนกันน้องสองมานี่เหมือนกัน
เดี๋ยวมันมีอีกซองหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวมาลองดูกัน
น้องสองมานี่เหมือนกัน
จะออกมาหมูหรือจ่าเดี๋ยวคอยดู เอาคนก่อนคนให้เข้ากันก่อนนะ
น้องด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 อง
อ่า เดี๋ยวขอเอาสี มันมีสีม่วงอีกสีนึง อ่า
ดอง
เนี่ยค่ะ ลอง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 ดูว่าเป็นรสชาติเป็นยังไงอ่ะไปใกล้ๆหน่อย
จะเป็นหมูทดลองยา
ตึ้งดึง เป็นไง
<laughs>
ไม่ทำหน้าแบบนั้นอ่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ่ะ อ่ะ
เอ้ย
ไง
<laughs>
แล้วข้างในอ่ะต้องต้องลองกัดเนื้อข้างในดูอ่ะเออไม่งั้นเพื่อนๆก็ไม่รู้อ่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ด
อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ลองให้เดี๋ยวแม่ลองให้
เปรี้ยวๆเผ็ด
เปรี้ยวเผ็ดเผ็ด
อืม ไอตัวเนื้อไอตรงเนี้ยเหมือนเยลลี่เลยอ่ะมันจะเป็นหวานหวานอ่ะ แต่ไอตรงเนี้ยฟองๆเนี้ยมันจะแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
อืม
ไอ้บัว
อ้าว
อ้าวชิ้นแรกไม่ประสบความสำเร็จ
ขอกินหน่อยไหมอ่ะ
อืมแต่อร่อย มันอร่อยแต่หน้าตามันดูไม่ดีอ่ะ
อ่ะลองอีกกล่องสิทีเค
เราอาจจะทำไม่เป็น
กล่องนี้มันเป็นขนมอะไรนะทีนี้
แม่ว่ามันเหมือนเป็นซูชิ
จะขอกินหน่อยไหมอ่ะ
เออ เป็นซูชิแต่ว่าน่าจะเป็นซูชิขนมนะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกัน้ว่าจะเป็นยังไง
โอ ลองดู จะเป็นเหมือนโลกกล่องหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวลองดูว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง
ยายดื้อจังเลย
ฮะ
เปรี้ยวจังเลย
เปรี้ยวจังเลย
ใช่ไหมพี่อากินแล้วเหรอ
เปรี้ยวไหม
พี่อายังติดใจยังคาใจกับขนมกล่องนั้นอยู่โอเค
ทีเคซัดขนมอันนี้จะหมดกล่องแล้วทีเค
อุ้ยแพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยดูสิ
โอ้นี่ไง
แต่เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะว่าเขามีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้าง เขาบอกให้ตัดตรงนี้นะไม่อยากขัดคำสั่งเราต้องตัดตามเขา
อ่าในกล่องมีอะไรบ้าง
อันนี้คืออุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ นี่นะคะมันจะมีทั้งหมด
คืออะไรอะ
นี่
เหมือนผงมาม่าเลยทีเค
อุ้ย พ่อมันมีตัวบีบด้วยมันคืออะไร
เหมือนดินสอใช่ไหม
<laughs>
อันนี้ขอออกตัวไปก่อนภาษาญี่ปุ่นค่ะวิธีทำ
ให้ทีเคอ่านเลย
หน้า หน้ากล่องหลังกล่อง เราจะไปรอดกันไหม
อะตุกกี้อะตุกกี้กระตุกกี้กระตุกกี้กระดุยด้วยด้วยด้วยอะไตดาวด้วยด้วย
สู้ๆ
<laughs> ภาษาญี่ปุ่นเลยนะ
นะ
อืม
ประมาณนี้
โอ้ มันเป็น
อ่ะ เหมือนจะน่ากิน อ่ะพักไว้ก่อน้เนาะเดี๋ยวเราไปทำโปะหน้าต่อนะ
โอ
อ่า น่าจะประมาณนี้แหละก้อนไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ไม่เป็นไรตามภาษาเรา
นะ
ชึบ ชึบทำตามภาษาเราค่ะ
ดัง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 
อืม
ดังดัง
ไข่ปลาคาเวียร์หรือเปล่า
<laughs> เหมือนไหม พยายามให้มันเหมือน
ขอกินหน่อย
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันได้แล้วนะ
ไม่ขอกินหน่อยไหม
อ้าวซูชิต้องทีอาร์ดีเคไปนั่งฝั่งนู้นลูก
ไหม ไม่น่าเกลียดไม่อยากขอกินหน่อยไหมอ่ะ
ได้สิถ้าหนูอยากกินหนูกินเลยลูกเดี๋ยวแม่ทำให้อีก
กินเลยกินเลยลูก
ไม่อยาก
มีเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างตามอารมณ์
ไม่อยากไม่อยากทำอันนี้ให้หน่อยไหมอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวแม่ทำให้นะคะ เนี่ยน้ำซอสน่ะ อืม
ซอสจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าซอส
ขนมเราอยู่ไหนอะขนม
มันเหมือน มันเหมือนแต่
ไอชิ
เรา
แอบแอบชิมนะรสชาติไง รสชาติแบบ เปรี้ยวนิดๆอ่ะอมเปรี้ยวนิดเนี่ยแม่ไม่รู้แม่ผสมน้ำเยอะไป
ไหนขอกินหน่อยสิ
เราต้องราดเราต้องราด
เอาสิพีเคชิมสิ
อ้าวใครจะกินชิ้นไหนมาเลยนี่เราจะราด
เคชิม
กินหน่อยรสชาติอะไร
นี่เนี่ยอ่ะ
ทีเคอยากชิมชิมน้ำซอสอ่ะ
อยากชิมน้ำซอสใช่ไหม
ทีเคมองกล้องไม่รู้จะเป็นยังไงทีเค ดู อ่ะ
เออครับ
อันนี้นี่นี่มาอย่ามาชิม
รสชาติเหมือนน้ำโค้กเหรอ
ใครอยากชิมพ่อพ่อน้องอาจะชิมแล้วค่ะ
ใช่
ชิ้นไหน
ไอ้เอาชิมชิมชิ้นไหน
อ้าวทีอาร์ชอบกินไข่ปลามาเลยอาทีอาร์ชิมเลยอ่ะ
โอ้ มันน่ากินมากเลยเนี่ย
อ่ะทีอาร์ยกไปกินทั้งคำเลย
ขนมญี่ปุ่นเนี่ย
อ่ะกินไหม
ไม่น่าเกลียด
โอ้ <laughs>
ใช่ไหม
น่าเกลียด
อ่ะเดี๋ยวแม่กินไม่มีใครกินแล้วแม่จะกินแล้วนะ
น่าเกลียด อร่อยไหมจีอาว่า
เราไม่มีขนมเหรอ
เหรอ
อืมอร่อยมากนี่นี่นี่ยิ่งไข่ปลาอร่อยอ่ะชิมดู เห็นไหม อืมมันก็คือขนมมันลูก
อ้าวขนมในปากยังไม่กินเลยจะเอาอันใหม่แล้ว
นี่นี่นี่เดี๋ยวเราให้
อืม
แล้วต้องบอกรสชาติด้วยนี่เราเราจะกินกลุ่มไหนก่อนอ่ะ ไหนมัชเมลโล่ก่อนไหม
อันนี้ไหม
มัชเมลโล่มีสองรสอันนี้เหรอ
อันนี้คือขนมอะไรลูก
จะอ่านอ่านก่อน
ทีเคมาโชว์เพื่อนๆสิลูกมันคือขนมอะไร
อะไรอะ
ด้วย
โปตะโปตะยากิอ่ะ
ด้วย ด้วยด้วยด้วย
ขนมข้าวอบกรอบรสหวาน
ด้วยด้วยด้วย ด้วยด้วยด้วยกินไหม
น่ากินต้องลองต้องลองสิ ต้องลอง รสชาติมันคือโดโซะนะ เนาะใช่ไหม
เหมือนโดโซะเหรอแต่ว่ามันเป็นแผ่นกลมๆเหรอทีเค
มันเหมือนโด มันเหมือนโดโซะบ้านเราอ่ะแม่ว่า
แล้วมันวง
อ้าวอันนี้คืออะไรคะพี่อา
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คืออะไรลูก
อันนี้คือวงไว้จักค่ะ
อ๋อลูกโป่งวิทยาศาสตร์
มันกินไม่ได้ค่ะ
กินไม่ได้ด้วยโอ้ มาทำไว้ใช้ทำอะไรลูก
ไม่ใช่แสนหน้า
ว่า
ไม่ใช่
ใช่หรือเปล่า
เอาไว้เป่า ไว้เป่าให้เป็นลูกโป่งเลย
อ่า
บอกให้
หนูทำเป็นไหมลูกหนูทำเป็นไหม
ลูกโป่งเลย
อ่าหนูทำเป็นหรือเปล่า
ทำเป็น
อ่าลองดูค่ะ
ลองดูซิลองดูซิ
ลองดูซิอ่า warm warm warm
โอ้โหโอ้โห อืมลูกใหญ่มากเลยทีอา
อันนี้พี่เคทำไม่เป็นหรือเปล่านะ
อ้าว
พี่เคทำ
แตกแล้วทีอามันรั่วแล้วลูกรั่วแล้วค่ะ <laughs>
แม่ช่วยเก็บเก็บ
เออ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้โหลูกแก้ววิเศษลูกแก้ววิเศษนะคะ
ใหญ่มากเลย อืม
มีคนแอบอยู่หนึ่งคนเก่งจังเลย เด็กๆเล่นลูกโป่ง
อ้าว
อันนั้นเหรอที่อาบอกว่าใส่หน้า
เสร็จแล้ว
ใช่หรือเปล่าอันนั้นมันที่มาร์กหน้าแม่หรือเปล่าว่าพี่กับน้องเดี๋ยวรอพี่เคก่อนลูก
โอ้ยรอจังเลย
เอาดูสิดูสิ
มันไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวที่ว่าใครใหญ่กว่ากันอ่ะ
หนึ่งสองเอาเลย
เดี๋ยวแก้ไขให้นะ
เอาที่เคแตกเหรอ
เดี๋ยวทีเคไม่ทันไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวแก้ไข
เอาของน้องอาใหญ่มากเลยโอ้โหโอ้โห
โอ้โหใหญ่เท่าโลกแล้วอ่ะลูกอ่ะ
อืออาติเคแล้วเร็ว
อ่ะพี่เคมาสู้สู้สู้
เร็วจะทันน้องไหม
เก็บมือก่อนนะโอ้น้องอาเป่าเก่งมาก มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
ขออย่าไปช่วย
ทีเคหล่น
พี่เคแล้วจะสู้น้องได้ไหมนี่ขนาดนะนี่ขนาดของทีอาเดี๋ยวเราไปสู้พี่เคเดี๋ยวคอยดูว่าพี่เคจะใหญ่หรือเปล่า
ช่วย
ทีเคมันรั่วเลยทำไมไม่ขึ้นนะลูก
พี่เคจะรอดไหมวันนี้เปลี่ยนไปสองรอบแล้วเดี๋ยวก่อน <laughs> คุณคุณไหวหรือเปล่า
อย่าเอาเสียงน่ะ
อันนี้อ่ะเอาพี่เคเอาใหม่อ่ะอ่ะพี่เคอันนี้เคเค
เยแม่ทำให้ใหม่แล้วลูก
ไปเลย
อ่าเฮ้ยตกอีกแล้ว
พี่จับดีๆเร็วๆสิเร็วๆเร็วๆ
โอ้ยมันทีเคแตกแล้ว
ไม่ได้วัดขนาดกันเลยอ่ะทีอาร์มาลูกทีอาร์ต่อเลย
ยังไม่ได้สู้ไม่ได้
เฮ้ย
เอาเราให้น้องเป่าใหม่แล้วนะ
สู้ไม่ได้ ยอมแพ้เหรอสู้ไม่ได้เหรอ
ใช่เดี๋ยวอยากอยาก ว่าอยากทำต่อว่าจะได้ไหม
อ้าวนี่สิมา ต้องเป่าเบาๆถ้าเป่าแรงเกินมันจะแตกพี่ต้องคอยจับลูกโป่งด้วย
เอ้ย
จับลูกโป่งอืม
ขอน้องอาร์ดิ โอ้โหนี่น้องอาเป็นเซียนเป่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย น้องอาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์เนี่ย
ศาสตร์ทีอาร์ได้
อ้าวเรียบร้อยแล้วพี่เค
พี่เคจะรอดไหม
เว้ย
เอ้ย
พี่เค
น้องอาเป่าน้องอาซ้อมเป่าทุกวันเนี่ย
อืมใช่ หมดไปสิบหลอดอะ
ใคร
<laughs> ทีอาร์ ก็จริงนะอันนี้คือเรื่องจริง
ใครหมดไปสิบก่อน
ทีเคซ้อมกินไอศครีมอย่างเดียวทีเคอะ ใช่ไหมทีเค
คลิปแข่งกินไอศกรีมอะ ชนะขาดลอยทีเค
สำหรับวันนี้เราก็อิ่มกันหมดแล้วเนาะกินขนมเยอะมากวันนี้ อร่อยไหมครับลูกวันนี้ขนมญี่ปุ่นใช่ไหม
อร่อยครับ
ขนมญี่ปุ่นนะป๊อปซื้อมาให้
ใช่เปรี้ยวมาก
<laughs> เปรี้ยวมากอาเป็นไงบ้างคะขนมญี่ปุ่น
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
อันนี้แต่ว่าอันที่สี่อร่อย
อร่อยโอ้แล้วพูดลองพูดภาษาญี่ปุ่นได้กินขนมญี่ปุ่นพูดเป็นไหมภาษาญี่ปุ่น
แล้วก็ก็ก่อไว้ด้วยด้วยก็ก็ก่อก็ก็ก่อก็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 
<laughs> นั่นมันไก่เหรอ เอาสำหรับเราก็ลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เก่งมาก ว้าว
เสียงมันไข่
<laughs>
กดไลค์กดติดตามให้ทีเคกับทีอาร์ด้วยนะคะขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
Skip to my loo, skip to my loo, my darling.